สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ข่าวค่ำ เอ็น บี ที News นะครับเสาร์ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อยู่กับคุณสกรกฎยอดชัย ผมจิรพัฒน์อุดมสิริวัฒน์ทีมงาน เอ็น บี ที News และล่ามภาษามือวันนี้คุณคมคิดสันสนเกียรติครับ
เอ็น บี ที News นะครับมีหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้ติดตามเช่นเคยนะครับอย่างเรื่องที่ใกล้ตัวคุณผู้ชมมากๆนะครับแล้วก็หลายคนคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะหมดไปแล้วนะหรือว่ามันน่าจะหมดไปได้สักทีแล้วนะครับก็คือเรื่องของแก๊ง
ครับ อ่า
call center นะ
โอ้โห
เหมือนจะหมดนะแต่ยังไม่หมดยังเชื่อว่าแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่นะครับไปทลายแก๊ง
ครับ ใช่ครับ
call center ในหลายๆพื้นที่จนทำให้ปริมาณการมีแก๊ง
อืม
call center โทรมาหาเราความถี่เนี่ย
ครับ
มันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะ
เออจริงเมื่อก่อนนี่คือแบบวันหนึ่งหลายสายตอนนี้อาจจะแบบ
ทีมากถูก
สามสี่ วันโทรมาทีแต่ทีนี้สิ่งที่ถึงปริมาณน้อยลงเนี่ยแต่กลโกงความแนบเนียนความแยบยลมันเพิ่มขึ้น
อ่า วิธีการเออนะครับคือเขาก็ต้องหาวิธีการที่หลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ซึ่งมีวิธีการเข้าไปจับเขาได้มากขึ้นเนี่ยนะครับ
ใช่นะครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยปกติอย่างนี้คุณผู้ชมแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะเกิดขึ้นแถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคตอนบนของประเทศนะครับแต่คราวนี้ไปพบที่ภาคใต้นะที่นราธิวาสนะครับแล้วเป็นการก่อเหตุร่วมกันของคนสองประเทศด้วยนะครับรายละเอียดเดี๋ยวมีในข่าวค่ำ
อืม อ่า อืม อืม อ๋อ
เอ็น บีที
พวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบว่าต้นตอไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ให้ลูกน้องเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยมาจัดการต่อเวลาไปปราบเนี่ยก็ปราบในประเทศจะไปสาวถึงตัวที่อยู่นอกประเทศเนี่ยก็จะยากกว่าใช่นะครับในขณะที่ข่าวใหญ่ของเมื่อวานนี้ที่โอ้โหคนทั้งประเทศจับตามอง
News ครับ อืม ถูกต้อง ยากหน่อยอ่า โอ้โห อ่า
กรณีที่โอ้โหทั้งตำรวจปปป
อืม
ทั้งปปช
อืม
ทั้งปปทนะส่วนที่กำลังกันไปจับคุณศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินแล้วคนที่เขาไปจับเนี่ยนอกจากคุณศรีสุวรรณตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามีคนที่เขาสงสัยเกี่ยวเกี่ยวข้องด้วยก็คือคุณเจ๋งดอกจิตยศวริศใช่ไหมฮะซึ่งเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและมีอีกคนนึงเป็นผู้หญิงเป็นอดีตผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติเช่นเดียวกันวันนี้ทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาออกมาบอกเลยนะฮะว่าเขาไม่มีความเกี่ยวข้องเขาไม่รู้เรื่องนี้เลย
อืม อืม ครับ อืม
แล้วในส่วนของสสหญิงเอออดีตผู้สมัครสสหญิงคนนี้ที่ได้มีการแต่งตั้งจากหัวหน้าพรรคให้มาทำตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ยตอนนี้คือปลดแล้วนะครับในขณะที่ของคุณเจ๋งเนี่ยจริงๆไม่ได้ทำตำแหน่งนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็บอกว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการ
ครับ อืม
ก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางอธิบดีกรมการข้าวเป็นผู้เข้าไปแจ้งความใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสังกัดของกรมการข้าวก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีว่าการก็บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
ถูกต้อง อ่าเรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อนะครับเชื่อว่าอีกยาวพอสมควรเลยนะครับเอาไปต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวันของหลายๆคนเพราะมันมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตนะความรู้สึกปลอดภัยที่จะใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับคือเมื่อคืนนี้
ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ อ่า ครับ
เกิดเหตุเป็นเหตุที่มีการบุกไปแทงนักศึกษาเทคนิคย่านปทุมวันนะครับ
โอ้อีกแล้ว
เสียชีวิตด้วยนะครับที่บริเวณหน้าสถานศึกษาเลยนะครับทีนี้คือมีข้อสังเกตในคดีนี้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันนะครับทั้งเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นวันที่ใกล้จะถึงวันครบรอบวันสถาปนาสถาสถาบันเทคนิคแห่งหนึ่งนะครับ
อืม อุ้ย อืม
รวมไปถึงประวัติและก็พฤติกรรมของตัวผู้ก่อเหตุเองด้วยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ
ครับ
ทางตำรวจเองยืนยันเบื้องต้นนะครับว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีสถานะของเขาก็คือพ้นจากสภาพการเป็นนักศึกษาไปแล้วแปลว่าเป็นบุคคลทั่วไปอาจจะเคยเรียนที่นี่อาจจะเคยมีประวัติที่นี่แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้วนะครับและกำลังเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะขอศาลออกหมายจับในลำดับต่อไปด้วยนะครับคือเหตุการณ์นี้ต้องพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงสี่ทุ่มครึ่งนะครับของเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายพบคือบาดแผลถูกแทงที่บริเวณใต้ราวนมด้านซ้ายอาการสาหัสเลยนะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยแล้วที่พบร่างนะครับก็คืออยู่บริเวณหน้าสถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านปทุมวันเจ้าหน้าที่เลยรีบปฐมพยาบาลนะครับแล้วรีบนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้สุดคือโรงพยาบาลจุฬาแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับทราบชื่อก็คือนายวราวุธอายุ
อืม ครับ อา ครับ
ยี่สิบห้า ปีเป็นนักศึกษาของสถาบันที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ ส่วนผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าให้กับทางเจ้าหน้าที่ฟังนะครับว่าช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะเห็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นประมาณสิบคนด้วยกันเดินออกมาจากบริเวณห้างสรรพสินค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามส่วนนายวราวุธหรือผู้บาดเจ็บและก็เพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยเดินมาจากแยกเจริญผลมาเจอกับกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวที่บริเวณทางเท้าซึ่งอยู่หน้าสถาบันเนี่ยแหละครับทั้งสองก็เลยมีลักษณะปากเสียงกันจนนายวราวุธเนี่ยก็ถูกแทงในในเกิดเหตุในชุลมุนเนี่ยแหละครับแล้วก็ล้มลงก่อนที่คู่กรณีก็จะแยกกันหลบหนีทันทีนะครับ
ครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยยังพบอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือมีดพับนะความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรตกอยู่
อืม
จึงได้เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานและก็เร่งสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆรวมไปถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุด้วยครับ
ทีนี้พอวันนี้คุณผู้ชมเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะทางด้านพลตำรวจตรีสามารถพรหมชาติผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกก็เดินทางมาที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันครับ
อืม
เพื่อจะมาติดตามความคืบหน้าแนวทางการสืบสวนสอบสวนการดำเนินคดีไปถึงไหนแล้วนะปรากฏว่าตอนนี้กลุ่มผู้ก่อเหตุนี่รู้ชื่อครบทุกคนแล้วนะ
อ่า
ยืนยันจำนวนที่กลุ่มนี้ทั้งหมดเก้าคนนะ
อืม
แล้วย้ำว่าทั้งเก้าคนนี้ไปตรวจสอบสถานภาพนักศึกษาไม่มีคือพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าขอไม่พาดพิงไปถึงตัวสถาบันเขาก็แล้วกันเพราะจริงๆสถาบันเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแล้วนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะขอศาลออกหมายจับครับ
อืม โดยทางพลตำรวจตรีสามารถท่านยังตอบคำถามถึงข้อสังเกตนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาใกล้จะถึงวันครบรอบวันสถาปนาสถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งที่อยู่ในละแวกนี้แหละครับแต่ท่านบอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันและตำรวจเองก็ได้เตรียมแผนในการป้องกันและปราบปรามเหตุเอาไว้เพราะเป็นเหตุที่เขาคาดไว้แล้วนะครับว่าอาจจะเกิดขึ้นในวันดังกล่าวด้วย ส่วนกระแสข่าวที่ว่าก่อนหน้านี้มีกลุ่มนักศึกษาบางกลุ่มมาถ่ายรูปและมีการแสดงท่าที เยาะเย้ยกันนะครับที่บริเวณหน้าสถาบันก่อนที่จะเกิดเหตุแทงกันจนเสียชีวิตในช่วงเวลากลางคืนทางตำรวจบอกว่าก็ได้ยินเรื่องนี้มาแล้วนะครับแต่ว่าขอตรวจสอบก่อนเช่นเดียวกับตัวอาวุธมีดที่พบในที่เกิดเหตุตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบในกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าใช่เล่มที่ใช้ในการก่อเหตุหรือเปล่าครับ
ครับ
เป็นคนจากเอ่อสถาบันคู่อริหมดเลยหรือเปล่าคะ
ขออนุญาตผมนำเรียนไปแล้วว่าเป็นนักศึกษาที่พ้นสภาพ จากนักศึกษาแล้วขออนุญาตไม่ได้ไม่ไม่ระบุสถาบัน
ตอนนี้เรารู้ชื่อทุกอย่างครบหมดแล้ว
ครับ
ออกหมายจับวันนี้เลยไหมครับ
กำลังเร่งดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
จริงแท้ประการใดฮะเมื่อวานตอนเช้ามีการ เข้ามาย่ำยีกันหมายความว่ามาถ่ายรูปแต่ละสถาบันโพสต์แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับการที่วันที่หนึ่งเนี่ยจะมีการสถาปนาบูเดย์ ครบเก้าสิบปีไหมฮะ
ก็ในส่วนนั้นเนี่ยเราเรา ทางสถาบันเขาจัดทุกปีเราเราก็มีการเตรียมการในเรื่องแผนในการป้องกันหรือการรักษา ความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยต่างๆเราเตรียมแผนไว้หมดนะครับก็คงคง ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับ